สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LifeinIsan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเท่งเถิดเทิงพบรักนักร้องดังก่อนสนิทหวิดโดนโหน่งต่อย นักแสดงตลกอารมณ์ดีเท่งเถิดเทิงที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องผ่านช่อง YouTube ช่องของลูกชาย โฮต้าโฮ ล่าสุดเท่งได้เล่าเรื่องความรักของเขากับภรรยาเล่าประวัติพ่อเท่ง อี พี สี่ โง่เฮงชวนน้องพลอยมาถามพ่อเท่งบอกรักแม่ลาได้ยังไง และเล่าถึงปัญหาที่เกือบจะโดนโหน่งชาชาชาต่อย พ่อเท่งเผยว่าครั้งแรกที่เจอกันตอนยังไม่ดังตนกำลังเล่นสนุกสี่ไม้โหน่งเดินเข้ามาเล่นด้วยแต่เท่งเองไม่ให้เล่นโหน่งก็ฟึดฟัดจนมารู้ทีหลังจากปากโหน่งว่าตนจะโดนโหน่งดักต่อยเลยบอกโหน่งกลับไปว่ามึงโชคดีนะที่ไม่ดักต่อยกูวันนั้น ถ้ามึงดักต่อยกูมึงตาแตกเพราะกูพกหนังสติ๊กประจำกาย กำลังแม่นเลย จุดเริ่มต้นรักแม่มาลา มาเล่นเจ้าพญาคาเฟ่ก็เจอแม่มาลาเป็นนักร้องบอกเลยว่าโคตรสวยนางฟ้าก็เล่นเป็นลิเกร้องเพลงจีบแม่มาลาส่งสายตาชัดเจนจนแม่มาลาสะเทือน เจอเสียลากกำลัง นักร้องชายออกมาหน้าร้านแล้วชักปืนตบโหดมากเพื่อนก็บอกว่านักร้องชายคนนั้นแอบชอบแม่มาลาแล้วเสียคนนั้นก็คล้องมาลัยให้มาลา เพื่อนบอกมาลาร้องไห้นั่งแท็กซี่กลับบ้านไปแล้วเมื่อได้เบอร์แม่มาลาก็โทรไปถามบ้างเป็นยังไงเลยโทรคุยกันเรื่อยๆซึ่งแม่มาลาเป็นนักร้องได้มาลาเยอะยุคนั้นดังจนได้ไปออกรายการวิทยวัฒน์สี่ทุ่มสแควร์เป็นนักร้องคาเฟ่ที่ได้ออกทีวี แต่การเริ่มคุยเริ่มจีบกันทางญาติแม่มาลาไม่เห็นด้วย หลายๆคนรู้ว่าตลกเจ้าชู้เราเป็นตลกโนเนมก็มีมาเตือนมาลาอย่ายุ่งกับเราเลย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ